สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมาเอาว่าวออก ไปอีกรอบนะครับผม เจ๊เดี๋ยวดิ มาดิ ออกไปเลยครับออก โอ้ ไปเลยครับออกเดินทางแล้ว เอกยักษ์เดินทางมานะครับ จะสู่ลงสนามแข่งขันแล้วนะครับ
แกถึงบ้านน้องไผ่แล้ว อยู่แกอยู่บ้านเมียแกกลางแกพาครอบครัวแกมาเล่นเลย
ครับ
นี่ดูว่าดิเด้อ
จะเดินย้อนแสงนิดนึงนะครับ พระอาทิตย์กำลังอัสดงนะครับ
เรายักษ์เราขึ้นมีลมมีแน่นอนเด็กเยอะแยะนี่สาวๆมีสาวมาหนึ่งคนนี่แต่ยานี่สาวๆนี่ จะได้รางวัลตัวนี้กำลังจะได้รางวัลที่หนึ่งนะแต่ว่ามัน ดวงไม่ดี
<laughs>
มันกลางหักตรงนี้ผมได้จะได้ที่หนึ่งแล้วนี้ ไปขึ้นผิดท่ากลางหักก่อน
ไม่ไม่ให้
เลยไปคุณดาวนี่ว่าวสวยมากเลยว่าวยักษ์
ใส่เอก
ห้าเมตรนะครับเห็นไหมยักษ์ยักษ์จริงเขามียักษ์เลยนี่ เออนั่นแหละเออ นี่แหละมียักษ์ว่าวยักษ์จริงๆก็มียักษ์อยู่เห็นไหมนี่
ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณนี่ท้าวเวสสุวรรณนี่นี่ไม่ธรรมดาเลย
แล้วที่เหลือล่ะ
มามากลับมากลับบ้านเตรียมไม้ย่างเตรียมรอยแล้วมามามา
คือหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
แค่ปากซอยเออ
ปิดหมดยัง
ติดหมดแล้ว
เออส่งรักกันเด้อแล้วมาเด้อจะรอ
ปิดไว้แล้วยกไว้
ทีมงานเยอะอยู่มามามาจะรอมามามาเออ มามา คุยเรื่องจะไปเยอะไปไปไอ้อะไร สตูลด้วยเนี่ยเออสตูลนี่
ล็อกบิดเอกหน่อยเอกทำไมเสียศูนย์ครับเลย
ไปไปไปแน่ไปแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
จะวิ่งกันไหน
เนี่ยวิ่งนี่เลยเนี่ย
ก่อนไปแน่
เอาวิ่งวิ่งขึ้นเลยเนาะ
สองสองต่อไปลงกรุงเทพแล้วก็ทัวร์กรุงเทพไปสตูล
เก็บว่าไว้ด้วย
โอ้ยลมมันยังไม่อยู่ตัวดี
ไป
อ๋อเอาปิดไฟไปก่อนก็ได้
อะไรต้องไปให้มันสุดๆท่าน
จะหาวิ่งอะไรดู
มีเงินพอมีบ้างไม่ได้รวยดอกมีแรงยังไม่สุขภาพดีอยู่มีเวลา
เดินมาอีกนิดเดินมาพ้นต้นไม้
อยากทำอะไรทำไปเลย
โอ้ย
จริงๆอีกสิบปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าจักจะไปไหนได้เราอาจจะนอนแย่
สายพานมาสายพาน
เอาพี่น้อยเอาตัวเล็กมาไว้ก่อนก็วางเลยเอาของมา
อยู่บนเตียงก็ได้ เอาจริงๆฟิตแน่นอนเลย
ไปนี่ไปเอาของใส่ซาเล้งมา
โอเคนะครับ
ได้มามาสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่ทีมงานเยอะแยะเลยนี่
นี่ ทีมงานสะแยะ
จะมา นี่จะปล่อยว่า